สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาลจักรครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าครับพี่น้องมาเอางัวออกคอกนะครับผม นะฮะ ก่อนสิไปปฏิบัติหน้าที่ นะครับรักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้ง นะครับผม มาเอางัวออกคอกนะครับเบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อเช้าอยู่ทงอยู่ทาอยู่หน้านะครับพี่น้องภารกิจประจำของ ผู้ข่าวหมวดวุฒินะครับ <laughs> นะฮะ วันนี้สิพาพี่น้องไปชมหัวชมสวนนะครับ นะฮะ หลังจากที่ เขาหน้าปลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องกสิมีการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัว อันนี้เป็นบักหอยเชอรี่นะครับพี่น้อง บักหอยเชอรี่สีทองนะครับเพิ่นเลี้ยงไว้บ่อปูนเพิ่นนะครับ นะฮะ เลี้ยงบ่อปูนน้ำแน่ เลี้ยงไว้บ่อ ผ่ายางน้ำนะครับผ่ายางสีดำนะครับผม หลายนะครับ เป็นบักหอยเชอรี่สีทองหน่วยบ่ทันได้ใหญ่ดอกพี่น้องน้อยๆอยู่แต่ว่าก็หลายนะครับผม เพิ่นก็เอาแหนแดงนะครับเป็นอาหารของบักหอยเชอรี่นะครับพี่น้อง นะครับเลี้ยงไว้นำนะครับพี่น้องครับเป็นการลดต้นทุน พาพี่น้องมาชมหัวชมสวนนะครับ บักแตงนะฮะกำลังออกหมากออกหน่วย ผักกาดกระจ้อนนะครับ <laughs> นะฮะ อันนี้เป็นบักแตงนะพี่น้องเด้อกำลังออกหมากนะครับผม ปลูกอยู่ปลูกกินบ้านๆเฮานะครับวิถีชีวิตบ้านๆนะครับ พอบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะปลอดสารอีกต่างหากนะครับดีมากๆเลย มีบักแตงมีบักโฮงมีพืชผักหลายๆอย่างนะครับ นะฮะอันนี้เป็นหอมบัวนะครับ หอมบัวต้นหอมหน่อยๆเฮานี่ละนะครับใส่ลาบใส่ก้อยเนาะพี่น้องเนาะ ผักซี่จีนผักซี่ลาวนะครับ นะฮะต้นหอมบัวต้นผักกาดนะครับผม ยามมื้อเช้ามากก็มาหดสวนซะก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> นะฮะ เป็นบรรยากาศ ไร่นาป่าแล้วเนาะ บักทั่วนะครับกำลังออกหมากนะครับดกๆเลยนะครับผมบักทั่วฝักยาวนะครับ อันนี้ผักซี่จีนนะครับพี่น้องครับ กินกับลาบนกกินกับลาบปลาเนาะพี่น้องเนาะใส่ลาบปลาลาบงัว <laughs> นะฮะผักซี่ลาวนะครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้ผู้ข่าวหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอดเนาะพี่น้อง นะครับ จับมือจูงแขนกันย่างคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เป็นบักฮุงเลยครับดกๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับ ผักกาดนะฮะ <laughs> กำลังงามนะครับพืชผักสวนครัวเพิ่นนะครับอยู่นาเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องครับ นะฮะ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศพาพี่น้องมาชมพืชผักสวนครัว บ้านๆวิถีชีวิตบ้านๆเนาะพี่น้องหลังจากเขาหน้าป่าแล้วนะครับ พาพี่น้องมาชมหัวชมสวนมื้อนี้ <laughs> นะฮะ อันนี้ก็สิเป็นผักอีตูนะครับผม ผักอีตูกำลังงามๆเนาะนะครับ นะฮะ หรือว่าแมงลักนั่นแหละพี่น้อง <laughs> นะฮะ อันนี้เบี้ยบักพริกเด้อครับพี่น้องเบี้ยบักพริกน้อยๆอยู่นะครับ ผักกาดซอยนะครับกินกับป่นกินกับลาบปลาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บนะครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปลูกอยู่ปลูกกินนะครับพี่น้องนะครับเป็นวิถีชีวิตบ้านๆเฮา ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ผู้ข่าหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอดเนาะพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ